One thousand. Five hundred.
ไอ้จะต่ำไปว่าตรงนี้เว้ย
ได้ทำเลยครับ
เขาพอดีเลย
<laughs>
ตรงนี้มันต้องอยู่ความสูงเท่าไหร่วะ ไม่บอก
Four hundred.
ชาร์จ พอพ้นตรงนี้ต้องกดหัวลงเลยอ่ะ
ลาก
Five hundred, three hundred, two hundred, one hundred. Four hundred.
สตีฟมากเลย
Four hundred. Three hundred. Two hundred.
โอ้น่าจะลงได้ว่ะมิก
สวย
Forty.
โอ้สวยงาม
Five.
โอ้ลงได้เว้ย ลงแบบสวยงามด้วย
ลองไหมลองไหม ใช่
ไม่น่าเชื่อ ลงได้นะครับสำหรับที่นี่ อ๋อรู้หลักแล้วมิก ความเร็วต้องไม่เกินร้อยสี่สิบห้ามาตั้งแต่ไกลเลยอ่ะ
อ๋อต้องเน้นความเร็วมาเลยใช่ไหม
ใช่ ต้องให้อยู่
รอสักรอบ
ตำแหน่ง พี อาร์ เจ็ดหนึ่งสองเนี่ยต้องอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สามองศาเลย
อืม อืม เดี๋ยวต้องมาสอนที่หลังแล้วแหละ <laughs> ให้พี่มนต์ไปในห้องกัน
โอ้เครียดเลย มาลงจนได้ครับสนามบินพาโลรอบนี้ไม่หงายท้องตีลังกาแล้ว
สุดยอดครับ
เอาเครื่องภัทรธิดามาก็ยังชั่วนะ
<laughs> ลูกสาวไม่หงายท้องแล้ว
อืมลูกสาวไม่หงายท้องละ มันเรียกแคปเทนมิวว่าไม่แคปเทนมัว
One two zero decimal three for Captain Mule two zero two seven.
รั้วไม่ลอยครับรอบนี้ ภารกิจสมบูรณ์แบบรู้แล้ว ต่อไปเนี้ย สุดยอดครับมาลงได้แล้วที่พาโล ด้วยความสวัสดิภาพมาเยี่ยม กษัตริย์จิกมี่นะครับ